เนื่องในวันมาฆบูชาปีนี้ สำนักงานพระพุทธศาสนาแห่งชาติ ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน เข้าร่วมสัปดาห์ส่งเสริมการเผยแผ่พระพุทธศาสนา เทศกาลวันมาฆบูชา 23-27 กุมภาพันธ์ 2564 มาร่วมกิจกรรมศาสนพิธีในแบบวิถีใหม่ New Normal ตามมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดของโรคโควิด -19 อันดับแรกที่สำคัญเลยก็คือ ทุกคนควรสวมหน้ากากอนามัยทุกครั้งก่อนเข้าร่วมศาสนพิธี มีจุดคัดกรองก่อนเข้าสถานที่พร้อมล้างมือทุกครั้งด้วยเจลแอลกอฮอล์ การทำกิจกรรมศาสนพิธี ควรเว้นระยะห่างผู้ร่วมกิจกรรมอย่างน้อย 1-2 เมตร การจัดระยะห่างของเก้าอี้สำหรับฟังเทศน์สวดมนต์ การจัดพิธีเวียนเทียน พร้อมเว้นระยะห่างเพื่อไม่ให้ผู้ร่วมกิจกรรมมีจำนวนหนาแน่นเกินไป มาร่วมกิจกรรมวันมาฆบูชาแบบวิถีใหม่ New Normal เพื่อร่วมสร้างสุขภาวะที่ดีไปพร้อมกับการสืบสานพระพุทธศาสนาให้เจริญงอกงามสืบต่อไป